ไหมถึงเบอร์แชมป์ยิงหนึ่งประตูต่อ2ครับเด้ยิบบปายิงสองประตูต่อสามครับเดือดสดเซดออกโอ้หนึ่งประตูต่อ,อ,นน<า>อตูนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค้นตายไหมมุมนี้อือฮสุดสวยครับเดี่ยวเดียวเมสซี่อีฟุตบอลโมบายเดือดทุกนัดซับทุกแมต ดูได้ที่ YouTube Channel เกมอารยสวัสดีครับมาพบกับผมเกมอารายวันนี้ก็มาเล่นอีเวนต์นะอีเวนต์ไต่แรงอะเก็บแรงอะแรงด์กิ้งอะตอนนี้ก็ชนะ11เกมเสมอ2แพ้2ครับแงคง3,000นิดๆเอากิตตโนโรนโดครับนาเป้าเมสซี่ลงมาโอเคกว่าเดียวลามาโอเคครับไปแพนจูเบโตแบบ โอเคนี่นะครับฟิตสุดแล้วตอนนี้ดูฟันตรงข้ามครับทีมอะไรวะเนี่ย42 22ครับ442เละเมสซี่ยืนหน้าต่ำทีมอะไรวะชื่อทีมมันก็ไม่เขียนบอกนะ Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. As you can see, nicely <coughs> in these idyllic conditions, <coughs> the conditions, which are certainly playing their part in creating the <coughs> various ambiance. <coughs> it's quite a struggle to get in here. Points of <coughs> access, hot <hard> sky, <coughs> and an awful lot of people gathering to get through the gates. But regardless of that, <coughs> there's a great people <coughs> <football> here. <and> great <coughs> <and> pep <coughs> excitement for the game. Ahead. <coughs> อาเซียนยังมาโอ้ไม่ได้ว่ะโมดิดด้วยว่ะโมดิดนี่เก่งนะโมดิดชิบหายละคาสิยาร์โอเคไม่มีอะไรครับเกือบโดนแล้วหลุดเลยนะแทงมาหลุดเลยอ่ะงงเลยโตไม่ถึงครับ โดโอ้ยโดดแรงสูงโอ้ยเอตโต้ฮึน่าริบตรงเลยพอแรงน้อยเริ่มเล่นยากนะแรงลายิงเขาชิบหายเลยผมอ่ะตอนลังมื่นว่ะสวยเหมือนทุกเกมก็ได้แรงก็ท้าแพ้พอ Yeah, one of the great liberos. his intelligence put him on a, a level higher than the rest, I think. And it's more from Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. my My He is through here. My bad. more options. And that was really sharply done. โอเคกองเดล่ะเฮ้ยเบีย์ไล่ไงโอเคครับไมค์คอนป้ายดิหยุดทำไมวะโอ้โหลัหน้าคลับหน้าสัตว์ได้

ขยกตัวลโอเคไปลยครับเอโตะไม่าหยุดเลยวะไม่รู้ละอึนตัวโนดนโดจับอีกแล้วครับหนึ่งประตูต่อับีอารเ่อเนเซเวงเไงเสื้อ อีอาเซเว่นเซเ่นเซว่นครับพิตเปิลเซเว่น <The understanding S 1> ยิง <big S 1> ให้กายาเล่ <in that, S 1> ขึ้นนำปูบ้าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ยต้องดูว่าใครแพงกงี้กองหลลาแพงแน่แพงรุดไปเลยเคยเมสซี 1> ไปแล้วเกโตโอ้ไม่ได้ครับโอเคครับกรรมการกระเป๋าหมดขึ้นเวลาแ้วครับจะเร่งขึ้นนำาูมานิ่งประตูต่อนอครับตัดตัจากกิเตโน่ลงตรง Well, good enough? So they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it. They could even try to, to spoil it from here, we'll see. Gets his pass away. That's yeah, just playing yeah. it safe and simple. To, may not still going no yeah. through the defending here is resolute. Well played. Knocked yeah, yeah. out the danger. set yeah. And it's Neymar. Mbappe. Pepe. To. It's Cristiano oh. Ronaldo. เตโนโนโต้โอ้ยชนเสาโหเดายมากเลยโอ้หแทงหลุดอีกแล้วอะยังโหดยลูกแทงแต่ละลูกเลยแทงยังกั่ไอ้โทนี่โค้ดแทงเลยนะ m มดริช ่งเหมือนคนที่โค้ดแทงนะครับที่เลยเอามาลิดนับล่าสุดนะ so far, well, s <S ที่ชนะไปสอง เจ๊เดี๋ยวผมโทรมาแล้วเจ๊แป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับครับโดนย,ยิงฟิตอยู่เลยไม่เอาละเอาปียาครับปียาก,กับ,บ,บ,บปล่อยคอครับกดตับผมติดขึ้นน้ำอีกครั้งครับโอุตส่าไม่เสียสายเข้าไปเลย,เลยโดนย,ยิงเลย on the field number seven number both sides 14. then taking this chance to turn to their benches six, so we have a breakthrough eight. now how will things develop from here it's so often the case with goal number scorers come all of a sudden bang coming on the field number 20 <laughs> <nine>. <laughs> เปลี They atic, plastic, yeah. mm ่ยนเยอะใช่ไะมครับคาสเซมิโร่คุณเต้รึปเค้ตะดคอปไม่เล่นไม่ได้หรอกเกิดเกมากเลยลู้มั้ยเจน่เนี่ยอือเฮียเอาจริง เตะขึ้นมาครับคาสิยัตตะอบไม่ถึงวะตลิกมุมไปได้ครับไปไปไปเดยเมซี่เซีหมดโอ้ยไม่ถึงสตลคอบอ้าวได้เปลูกเต็มมุมครับหมดพอดีแล้วมั้งเนี่ย เดินลยเต่าแรกฮึบโอเคครับหมดเวลาการแข่งขันครับกาจลร่ก็บุกเอาชนะผูว่าไปได้สอประตูตอนหนึ่งครับเซโนโรเลนโดกับตัมโมเอโตครับจับไปคนละหนึ่งลูกดูแรงสิเท่าไหร่เนี่ยแรงสามพันสามแล้วครับโหดมากเลยเก่งว่านะ จะเป็นเหมือนเท่าเดิมเลยโอเคครับไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ